จะมาสอนการวัดขนาดเจ้าน้องชายเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราใส่ 49, 52, 52, 5 5 54หรือ56วันนี้มาเรียนรู้การวัดขนาดเจ้าน้องชายกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง On t e x c l u s i v e กันนะคะในตอนทำยังไงไม่ท้อง EP 2ค่ะการซื้อถุงยางก็เป็นอันดับแรกของการป้องกันตั้งคันภในวันรุ่นได้ดีมากๆเลยทีเดียว <c oughs> แต่ก็มีใครหลายคนกำลังงงว่าเอแล้ว เราใส่ไซส์ถุงยางไซส์อะไรนะวันนี้พี่เองจี้มีคำตอบค่ะก่ออื่นเลยเราจะต้องมีอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์แรกค่ะนี่เส้นวัดแบบนี้นะคะเตรียมมาเลยนะคะอุปกรณ์ที่2องุปกรณ์ที่2คืออะไรนี่ไง เราก็ต้องมีเจ้าจู่น้อยของเรานะคะ oh. คิดว่าทุกคนก็มีอยู่แล้วนะคะแต่จะต้องรอตอนแข็งตัวนะคะเออขั้นตอนแรกหยิบน้องชายมาเลยสมมุติว่านี่คือน้องชายจริงๆนะคะวิธีการวัดเนาะสายมาเลยจ้าเราจะต้องวัดเจ้าน้องชายของเราให้เป็นมิลลิเมตรนะคะ ถ้าสายนี้เป็นเซนติเมตรก็คูณ10เข้าไปนะอ่ะเราจะวัดตอนน้องชายแข็งตัวแล้วแข็งตุงป oh. ังปุ่งปังเลยนะคะและวัดตรงแกนกลางของน้องชายของเราเริ่มค่ะวิน้องชายหอมมากอะวัดได้วัดได้13.5 คูณ10ไปก็เป็น135มิลลิเมตรนะคะตัวนี้เราได้แล้ว mm. 1นึมิลลิเมตรอ้าแล้วยังไงต่อจากนั้นนะคะเราจะต้องเอา135หารด้วย2.3เอาอ้าแล้วทำไมที่อื่นบอกให้หาร2ก็เพราะว่าเวลาที่เราหาร2นะคะบางครั้งอาจจะมีหลวมบ้างเนาะหรือ แบบมันไม่ค่อยกระชับอย่างนี้นะคะ <_ d ose> เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องหาร2.3เป็นช่วงของการเพิ่มความกระชับให้กับเจ้าน้องชายของเราค่ะเจ้า <_ d ose> ขนาดน้องชายของเรานะคะเป็นเซนติเมตรคูณ1 0ให้เป็นมิลลิเมตรและหารด้วย2.3เพราะว่าจะได้เพิ่มความกระชับไม่หลวมนั่นเองนะคะ <Yeah. S 1> และถ้าสมมติว,ว่าวัดได้100ก็เอา100นั้นไปหาร2.3 ได้เท่าไหร่นะคะตรงนั้นหรือถ้าได้120ก็เอาไปหาร2.3มบางคนได้160เนี่ยก็ไปหาร2.3นะคะโอเคเท่านี้รู้แล้วใช่ไหมว่ามันวัดกันยังไงนะคะทีนี้เรามาลองเอาไซส์ถุงยางขนาด56มาวัดด้วยไม้บรรทัดกันว่าตัว5้ตัว56เนี่ยมันยังไงจริงๆแล้วมันต้องทำให้เป็นแบนหมดเลยนะเดี๋ยวทำให้เป็นกัน มันจะต้องแบนราบนะคะถึงจะถึงจะวัดได้อะเดี๋ยวเอาใหม่ <c oughs> อะลองใช้มันทัดวัดดูตัวนี้ว่ามันจะได้เท่าไหร่มันไม่ค่อยแบนอะถ้าแบนนะคะมันก็อันนี้คือขนาดห้าสิบหกนะคะถ้ามาวัดจริงๆมาดูจริงๆก็อยู่ที่ห้าสิบหกนะคะเป็น5.6เซนติเมตรคูณ1ิเข้าไปก็กลายเป็น 56มิลลิเมตรนี่เองถุงยางก็วัดได้เหมือนกันนะคะแบบนี้เออโอเคทนีนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่าการวัดขนาดถุงยางเป็นยังไงจะได้ไม่ซื้อผิดนะคะจะได้ไม่เขินตอนซื้อด้วยเราจะได้รู้ตัวเองว่าเราใส่ไซส์ไหนหรือถ้าไม่กล้าวัดเองให้แฟนวัดให้กันได้นะจ๊ะการซื้อถุงยางไม่เกิน100บาทต่อกล่องได้ตั้ง3ชิ้นดีกว่าซื้อ S 26 G โกนะคะ ถูกกับกันตั้งเยอะเลยฝากไปด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งงกิงๆหรือไปตาม Follow ที่เพจ a c e b o o k นะคะขอบคุณค่ะ